ก็ครับในการจัดงานสงขลาเกษตรแฟร์และ OTOP นะครับซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาร่วมกับทางส่วนราชการนะครับของกระทรวงเกษตรและส่วนราชการต่างๆ และก็ภาคเอกชน และก็พี่น้องประชาชนนะครับที่จัดขึ้น บริเวณหน้าสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรตินะครับจังหวัดสงขลาบริเวณแหลมสมิหลาซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ถึงนี้ก็วัตถุประสงค์หลักๆนะครับก็เพื่อที่จะเป็นเวทีกลางนะครับให้กับ หน่วยงาน ภาครัฐนะครับคือหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและหน่วยงานของส่วนหน่วยงานต่างๆนะครับแล้วก็ภาคประชาชนคือภาคเกษตรนะครับแล้วก็ท้องถิ่นนะครับได้มาพบปะกัน ภาคเกษตรก็ได้นำสินค้าเกษตรผลิตภัณฑ์ผลทางการเกษตรมาวางจำหน่ายภาคหน่วยงานภาครัฐก็ในในเรื่องของวิชาการความรู้ต่างๆนะครับในด้านต่างๆไม่ว่าในเรื่องของพืชเรื่องของสัตว์เรื่องของประมงเรื่องของดินเรื่องของน้ำนะครับส่วนในเรื่องของภาคเอกชนก็ได้นำสินค้าพวกOTOPพวกเครื่องจักรเครื่องมือต่างๆเนี่ยมามาอะไรมาแสดงนะครับเพื่อที่จะให้ผู้ที่มาร่วมงานนะครับได้ได้มา ได้มาเรียนรู้นะครับในเรื่องของการเกษตรนะครับไม่ว่าเรื่องของพืชสวนพืชไร่นะครับในเรื่องของปศุสัตว์ในเรื่องของประมงแล้วก็มีสินค้าให้ซื้อกลับไปที่บ้านนะครับและทั้งสดๆและก็แปรรูปนะครับจากผู้ประกอบการโดยตรงประมาณนี้ครับ
มีการผลักดันต่อยอดสินค้าเกษตรหลักๆ อย่างที่อบจผลักดันโครงการต่างๆค่ะ อย่างมะพร้าว กาแฟ หรือว่าชันโรงยังไงบ้าง
ครับก็ตอนนี้เราเรื่องมะพร้าวก็เป็นเรื่องเรื่องที่ ส่งเสริมให้เป็นพืชทางเลือกหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะพี่น้องในคาบสมุทรสทิงพระหรือในลุ่มทะเลสาบรอบทะเลสาบเนื่องจากสภาพภูมิประเทศสภาพพื้นที่มันมีความเหมาะสมมันก็คล้ายๆกับแถวสมุทรสาครสมุทรสงครามซึ่งเขา ปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับเป็นเป็นหลักอันนี้ก็เป็นของเราเดิมเนี่ยทำนาแต่นี้เกษตรกรรุ่นใหม่รุ่นลูกรุ่นหลานไม่ไม่ค่อยทำนาแล้วก็เห็นว่าน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะเป็นพืชหลักที่จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรตรงนี้ก็เราก็จะได้ตั้งกลุ่มแล้วก็สำคัญคือเรื่องตลาดแต่ตลาดตัวนี้ มีลงมากมายแล้วที่ที่ที่จะรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรส่วนการต่อยอดตรงนี้ก็เป็นการเรื่องของการอะไรทำให้ ผลิตภัณฑ์เนี่ยมัน สมมติว่าเราส่งไปต่างประเทศเราจะส่งไปทั้งลูกมันคงจะจะลำบากแล้วน้ำหนักมันเยอะเราก็แบบนี้เขาเขาก็ทำผลิตภัณฑ์แบบนี้เยอะมากเอาแต่เนื้อมะพร้าวแต่ก็ รสชาติยังเหมือนเดิมคือเอาปอกเอาเปลือกออกหมดเหลือแต่เนื้อตรงนี้นะครับเราก็จะพยายามเข้าไปส่งเสริมในโอกาสต่อไปไม่ว่าเรื่องของกาแฟโรบัสต้าก็เช่นเดียวกันนะครับเรื่องของชันโรงก็เช่นเดียวกันเราก็พยายามตั้งกลุ่มและส่งเสริมนะครับเพื่อคือเป้าหมายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานี่เราตั้งกองเสริมการเกษตรเพื่อที่จะเป็น การอุดช่องว่างระหว่างหน่วยงานส่วนกลางกับ เกษตรกรนะครับหน่วยงานส่วนกลางคือหน่วยงานของกระทรวงเกษตรไม่ว่าจะกรมส่งเสริมกรมวิชาการกรมประมงกรมปศุสัตว์นะครับแล้วก็เกษตรกรนะครับตรงนี้มันยังมีช่องว่างอยู่นะครับเพราะว่าท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้ที่ใกล้ชิดสามารถรับทราบปัญหาต่างๆคือถ้าเราเข้าไปเป็นตัวเชื่อมตัวประสานและตัวผลักดันโครงการต่างๆเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับจะไม่เป็นเกษตรกรที่ผลิตแล้วขายไม่ได้เกษตรกรที่ผลิตผลิตแล้วขายได้แต่ไม่ได้ราคานะครับต่อไปนี่คิดว่า ผลผลิตทางการเกษตรจะเป็นผลผลิตที่มีคุณภาพเป็นระดับพรีเมียมเป็นที่ต้องการของตลาดและขายก็ขายได้ราคาประมาณนั้นครับ แหลมสมิหลาเนี่ยเป็นจุดท่องเที่ยวมาเป็นจุดท่องเที่ยวของพี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศแล้วเพราะฉะนั้นคนที่มาเที่ยวนี้เห็นว่ามีงานนี้ก็คงจะแวะเข้ามาเที่ยวแต่ของเราอย่างของมอเนี่ยนะครับ เกษตรกรจะไปหรือว่าผู้ประกอบการที่จะเข้าไปจัดต้องเสียตังค์ต้องเสียตังค่าบูธค่าแต่ของเรานี่ฟรีนะของเราฟรีเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยราคาคงไม่แพงเพราะว่าไม่ต้องเสียค่าบูธไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายคือช่วยลดและลดลดต้นทุนเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะขายได้ในราคาที่รับรองได้เลยของดีราคาถูกกว่าที่ที่จัดที่อื่นที่เขาคิดค่าค่าบูธค่าค่างานนะครับไอ้อย่างอื่นก็ไม่น่าจะแตกต่างกันแตกต่างกันตรงไอ้ราคาเนี่ยนะก็เป็นสิ่งดึงดูดแล้วก็คุณภาพของสินค้านะครับ